มาดูเรื่องราวของเอ่อการบ้านการเมืองกันบ้างนะคะพูดถึงกระแสข่าวที่พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและอดีตผบตรจะมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะคะบางกระแสก็บอกว่าเป็นการขัดตาทัพไปก่อนหรือไม่อย่างไรเพราะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการชูบุคคลท่านอื่นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำในการเลือกตั้งนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณพีรพันธ์พาลุสุขสสยโสธรพรรคเพื่อไทยนะคะก็บอกว่าจากการหารือนอกรอบระหว่างสสภาคต่างๆโดยเฉพาะภาคอีสานก็เห็นตรงกันว่าต้องฟังสัญญาณที่มาจากพันตำรวจโททักษิณเพราะว่าพันตำรวจโททักษิณน่าจะมองถึงการแก้ปัญหาทั้งในเรื่องของภาพลักษณ์ของพรรคที่ถูกโจมตีรวมทั้งการเตรียมเรื่องการปรองดองและการเลือกตั้งในอนาคตจึงคาดการณ์ว่าการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคเพื่อไทยในวันที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สิบสี่ กันยายนนี้สสส่วนใหญ่จะโหวตเลือกให้พลตำรวจเอกโกวิทเป็นหัวหน้าพรรคแน่นอนแต่ว่าช่วงใกล้เลือกตั้งอาจจะมีการเสนอชื่อบุคคลอื่นที่จะชูเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่ง หลายคนก็บอกว่าน่าจะมีชื่อของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณหรือว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงมาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลส่วนคุณจตุรนต์ฉายแสงอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยก็บอกว่าการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เชื่อได้ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณเรื่องการสร้างความปรองดองและน่าจะทำให้พรรคเป็นระบบมากยิ่งขึ้นซึ่งพรรคเพื่อไทยจะต้องปรับโครงสร้างและนโยบายให้เป็นที่ยอมรับและต้องรักษาบทบาทการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ให้กลุ่มคนเสื้อแดงสั่งพรรคได้ขณะเดียวกันพรรคเองก็ต้องไม่ทิ้งการต่อสู้ของประชาชนแบบสันติวิธีด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้มาดูความเห็นของคุณเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทยกันบ้างนะคะเกี่ยวกับกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่บอกว่าพลตำรวจเอกโกวิทนั้นก็เป็นคนดีแล้วก็มีภาพของความจงรักภักดีเหมือนกับนายสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ว่าสุดท้ายอย่าให้มีจุดจบเหมือนกับที่นายสมัครเคยมีมาก่อนนะคะคือบอกว่าถ้าพลตำรวจเอกโกวิทขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและมีอำนาจตัดสินใจได้จริงผมคิดว่าอันนี้จะเป็นเรื่องดีแต่หากเข้ามาเพื่อรับตำแหน่งเพียงอย่างเดียวและไม่สามารถควบคุมคนในพรรคได้ก็จะไม่สามารถนำพาแผนปรองดองไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะก็คงจะต้องดูบทบาทหน้าที่ของพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะกันต่อไปนะคะเมื่อท่านเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วเนี่ยจะนำพาพรรคเพื่อไทยไปในทิศทางไหนอย่างไรส่วนนี้นะคะพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าทางพรรคเพื่อไทยจะชูให้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าหากว่ามี
ค่ะ อา
เอ่อเสียงจากประชาชนเนี่ย ได้รับการเลือกตั้งนะคะแล้วก็มีคะแนนนำก็ปรากฏว่า คนที่อยู่ใกล้ชิดกับพลเอกชวลิตก็ออกมาบอกว่าจริงๆพลเอกชวลิตไม่ได้คาดหวังกับตำแหน่งนี้แต่อย่างใดนะคะเพียงแต่ว่าจะเข้ามาช่วยสร้างความปรองดองเท่านั้นเองค่ะ